อะไร เฮ้ยใส่รองเท้าโอ้โห มันจริงนะ อะไรอะเตะเวทมนต์ เฮ้ยบีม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  เอ้
<laughs> Yeah, boy.
หวังว่านะขอลองทดสอบดูก่อน เฮ้ย เป็นบ้าเลยเดียวทุบจะทุบ เฮ้ยอย่าทุบประตูเฮ้ย เฮ้ยหยุดเกม โอ้โหหนีหมดเลยหนีหมดเลยโอ้โหหนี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 มันหนีหมดเลย ยังไม่เห็น ก็วันในการไปบังเขาไม่ไปเองแหละ ก็ใช่ก็บังเขาไม่ไปแหละเพราะอะไรเยอะ โอเคจัดการหมดแล้ว มันจะมีเสียงออกมา jump scare มึงอ่ะ โอเค วันที่16ผ่านไปอย่างสบายหรือ เป็นบ้านเลย ส่งไปโลกหน้าหลับสบายเลยปิ้ง เรียบร้อยสบายบือก็เฮียละแม่งวันที่15ตอนไอตัวใหม่มานี่ระเบิดตูมเลย
แต่อันนี้
ฉันรู้ว่าฉันยังไม่ได้ความจริงใจจากคุณนะ
คือเอาจริงๆอะตอนแรกอะกูกะจะให้น็อตแม่งลง W ให้กูแล้วเนี่ย
บางทีอาจจะเป็นงานของฉันที่จะต้องกำจัด เมล็ดพืช และถอนรากของคนมันใช่ไหมล่ะ เอาชิบหายลืมตั้งชื่อ โอ้เวรกรรม ตัวใหม่เป็นตัวอะไรขอดูหน่อยรองเท้าแก้วอย่างนั้นเหรอ ไปดีว่าพนักงานของเรา ไปทำงาน อะไร เฮ้ยใส่รองเท้าโอ้โห มันจริงนะเฮ้ยโคตรเจ๋ง เฮ้ยตัวนี้มันถึงมากฆ่ายังไงเนี่ย คือมันสิงร่างเพื่อเรามาด้วยเฮ้ยแหละเรียบร้อยมาด้วย เฮ้ย นกแดก เฮ้ยนี่มันวิธีจัดการที่ดีที่สุดนกแดกไปแล้ว แต่ที่แน่ๆรีวัน เรียบร้อยเดินไปใส่รองเท้าแดงแล้วออกมา เทแตก ใส่รองเท้าเดินไปละ เออไปจัดไปลูก ด้วยดีว่ะ เอ
Bye, have a great time.
อออกมาอย่างปลอดภัยยอดเยี่ยมมากลูก
Bye, have a great time.
ไหน เอ้ยโดนสิงร่างเฉยเลยอะไรวะเนี่ยกูไม่ส่งคนเข้าไปมึงก็ดูดคนไปแทนเหรอ กุมขมับเลยอย่าเข้าไป ไม่ เรียบร้อย เออ รองเท้าสีแดงดูแลไม่ยากหรอกครับ เราต้อง ดูแลไม่ยากนี่คือยังไงอะเอากีวีไปทา เอากีวีไปทา เฮ้ย อ๋อกดคลิกตรงนี้เลยเหรอ อ๋อหายเลย กดคลิกใส่ก็หายเลยทันทีหายง่ายไหมเนี่ย โอเคจบวัน นี้ ลืม โอ้ยตัวใหม่มาแล้วมีคำกล่าวว่า มนุษย์นั้นหลงไหลดวงจันทร์แต่ความเป็นจริงแล้วมนุษย์ต่างหากที่สิ้นหวังในดวงจันทร์อะ เฮ้ยน่าสนใจ เอาละตอนนี้ นายได้เป็นท้องฟ้าและฉันอะกลายเป็นพื้นดิน ในนามของความรักและยุติธรรม Magical Girl มาแล้ว <laughs> อันนี้เลยไม่ต้องคิดมาก เอ๊ะ แต่ว่า ผมอะอยากจะทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าจะเสียอะไรไปก็ตาม ความเป็นจริงอย่างสุดท้ายก็คือแตก <laughs> เนี่ยทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลยเนี่ย แบบ ผมมี warp นะและ warp นั่นก็คือแล้วก็ตายอย่างเงี้ยอีกแล้ว มีไวท์คัทเอา แตก นิสัตบอกว่าเมื่อผมหลับตาผมรู้สึกเหมือนอยู่ในที่อื่นด้วย การดื่มเบียร์ในที่ทำงานมันไม่ดีนะแต่ว่า ดูจากสภาพงานที่นี่แล้วเอาไปอันหนึ่งเถอะ ผู้จัดการคะคุณควรจะคิดก่อนที่คุณจะพูดนะคุณไม่ควรที่จะก้มไปที่ บริษัทเลยเนี่ย มันแพงจังเลย ลุงโฮไม่อย่างน้อยเลยอะ ลุงโฮ ใส่ชุดคริสต์มาสแล้วโคตรน่ารักอะ อย่างกับชุดนอน
A few moments later.
ลืม เล่นเพลินเลย ลืมไปว่ามีตัวใหม่ เฮ้ยสาวน้อยเวทมนต์เฮ้ยเฮ้ยสาวเวทมนต์มาดูเถื่อนๆจัง ดูเธอดูเถื่อนๆนะอาจจะต้องแค่ ไปลุงโฮถือขวานไปสับเธอเลยลูกคือเหมือนไหนไหนไหนสวยเลยวันตัวอ๋อ เอาลุงโฮลุงโฮตัวโอ้โห damage มันเขา ลุงโฮไม่น่ารอดแล้วล่ะเป็นบ้าชัวร์ โอเค ทุกคน มานี่เลย <laughs> เรียบร้อย เฮ้ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยแปลงร่างให้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเสกเวทมนต์ เฮ้ยบีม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  แตกกันหมด สู้มันสู้มัน สู้มันมันวิ่งหนีแล้วสู้มันสู้มันสู้มัน ไปเลยไปเลย Avenger Assemble เอ้ยเอ้ยไปทางนู้นไปทางนู้นหนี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 เออ โอเคกลับไปสู้ จุกจุกรู้จักเปล่าจุกยูโน อืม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเอ้าเฮ้ยวาร์ปหนีเป็นบ้าหมดเลย แอก เอาคนไปเลยโอเว่นนายคือสุดยอดหัวหน้าทีม safety team เลยนะนายต้องไหวสิ stat นายเป็นร้อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันส่งจูบ เฮ้ย โปรดเรียกฉันถ้าอยู่ตกตัวอันตราย ว้าว เฮ้ยดูมันพูดเมื่อกี้ดินี่กูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย น้องอารมณ์ไม่ดีคอยฟอร์ดน้องลดลง แย่ละแย่ละแย่ละได้เกินไหมเนี่ยผ่านไหม เออน้องกลับมายิ้ม ปิ้งเฮ้ มีหัวเราะด้วย เฮ้ยกลับไป ชิวเลยกู เมื่อกี้นี่เหงื่อตกเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่แบบ ถ้าใส่รูปกิฟได้คือรูปกิฟเหงื่อท่วมหัว แปลกนะ มันแปลกๆเอ้ย เราต้องเสียนายไปเหรอ อัลฟาเบต้าตายเกลี้ยงเลย มาเต็มเซลล์ตายซะ โฮชิโร่โฮชิโร่เขาไม่ใช้ลูกซองแต่เขาใช้ขวานต่างหาก